สวัสก็ สวัสดี ทุกคนที่ ทุกคนที่ติดตามช่อง ขอขอเตือนก่อนเลยนะตอนแรก คลิปนี้อาจจะเป็น คลิปที่มีคำหยาบนิดนึงนะก็ขอโทษด้วยนะเด็กเด็กที่แบบเด็กตัวเล็กๆอ่ะ ไม่สามารถดูคลิปนี้ได้เพราะเดี๋ยวจะเอาไปใช้เองนะ โอเคเออ เด็กน้อยคือเรียกง่ายๆว่าเด็กน้อยห้ามมาดูคลิปเนี่ย เออเด็กน้อยห้ามมาดูคลิปเนี่ย นั่นแหละเออ เด็กน้อยห้ามมาดูคลิปเนี่ยโอเคนั่นแหละ แล้ว วันนี้จะมาทำอะไรนั่นเหรอ ใช่เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน พวกมึงอะรอดูไม่ใช่กูรอดู <laughs> ก็บอกไปแล้วว่าคลิปนี้มีคำหยาบ เด็กจะมาดูทำไม อันนี้แบตเก้าโวลต์ต่อสายนะ แบตเก้าโวลต์ต่อสายอันนี้มันจะเป็นไม้หนีบเหล็กนะเออก็แหละก็ เยอะ ป่องบเลย เล่นเกิดไว้แล้วไอ้สัส นี่ ไขควง ควงวัด โอเคประมาณนี้โอเคเอ้ยกวนตีนเออมา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ ทำอะไรว่า ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ ทำมั่วๆแหละเออ เดี๋ยวนี้ก็จะมาสอนทำความสะอาด ของสนิมกันละกันเออ ง่ายดี เดี๋ยวหาของที่เป็นสนิมเยอะ นี่ไม่น่าจะสนิมเยอะ อ่าฮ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 ่า อันนี้นี่แหละ
เออก็ชาร์จแบตตัดเลย
ใช่ไหมชาร์จแบตมันจะ
อ๋อชาร์จแบตตัดเลย
ใช่ ไปเดี๋ยวขอไปชาร์จหลังบ้านก่อน ขอไปชาร์จแบตหลังบ้านก่อน ว้าเคลียร์ เออ เข้าเปล่า โอเคเข้าเรียบร้อย มา โอเคเดี๋ยวขอไปเอาอุปกรณ์แป๊บ
ชาร์จแบตตัดเลยทำนี่ เปิด
เปิดตู้กดตรงนี้
ชาร์จ
ชาร์จเหรอ มันชาร์จข้างบนชาร์จข้างบนแม่มันชาร์จข้างบนแม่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 ทำ นี่มันชาร์จข้างบน
เอาเหรอ
แต่กลับด้านนะกลับด้านกลับด้านกลับด้านไม่เสีย
อ๋อเหรอ
เออ ไม่ใช่กลับด้านนี้ด้านนี้
กี่ขีดเนี่ยดูดิ
หกหกสิบห้า หกกับห้า ห้า นี่ทุกคน ได้แล้ว ก็จะเอาแบตใส่ขีด แรกไปเติมน้ำที่นี่ก่อน ไอ้เสร็จเดี๋ยวเราจะเอาแก้ว เติมน้ำมานี้แล้วแหละ เดี๋ยวก่อนกูใส่น้ำไปได้ นี่สิเราก็เทปปิดก่อน ถึงจะไม่รั่ว แต่มันมีรู มีรูอยู่ในทำแตกนิดนึง เราจะใช้ เทปดำเทปพันสายไฟก็จะใช้แปะนิดนึง ตัด แล้วชับ ชับชาละชับชับชับจะเชียร์ เรียบร้อย ได้แล้วน้ำ แล้วก็ใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดาก็ได้ นะโอเค แล้วก็มาถึงขั้วบวกขั้วลบ คือบอกไว้ก่อนนะ วิธีนี้เด็กเล็กไม่สมควรทำนะ <laughs> เพื่อนนี่กูบอกไว้ก่อนไงเด็กเล็กไม่สมควรทำ เผื่อเด็กเล็กมาดูคลิปนี้แล้วไม่ยอมกดออกตามที่บวก อะไรเอาไปใช้เองแล้วใช้ไม่รู้วิธีเอา ต้นขั้วไปใส่ปลั๊กไฟ แม่งเอาไปใส่น้ำแล้วก็คีบอะไรให้เป็นสนิมสนิมเหล็กแล้วพอแล้วก็ ลองเอามือจุ่มลงไปเนี่ยเออตายเลยนะหนู <laughs> ถ้าทำแบบนั้นน่ะ ตายเลยนะ นี่ก็รอเดี๋ยวขอไปเอาน้ำเตรียมแป๊บ ใส่น้ำนิดนึง ไม่เป็นรูตรงไหน โอ้ยตรงนี้ไง ปักปักคุย ไอ้ห่า เฮ้ย กูว่าแล้วว่า กูว่าแล้วว่าต้องเป็นอย่างนี้ แม่งรั่วอีก ใครที่ลำบาก ฉันลำบากลำเย็นจริงๆนะพี่บ้าเว้ย มามาซ่อมรูรั่วต่อ อันนี้ถามว่าอ้าวพี่ รู ไม่ มันเป็นอย่างนี้ของมัน ใช่มันเป็นอย่างนี้ของมัน นี่ตอนนี้ช่วยกดไลค์หน่อยได้ไหม พอดีโทรศัพท์กำลังพัง กดไลค์หน่อย เคียวเมคอัพ โอเคเดี๋ยวเอาน้ำไป แต่ก่อนกูเห็นรูแล้วรูน็อต กูเห็นแล้วกูก็ว่า ตอนนี้เทปกูจะหมดอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอ กำลังไฟมันไม่อ่อนนะ เดี๋ยวกำลังไฟมันอ่อน ถ้ามันเป็นฟอง นี่ไงถ้ามันเป็นฟองแบบนี้ในกล้องอาจจะไม่เห็นถ้ามันเป็น มันเป็นฟองก็แปลว่ามันกัดอยู่ คือวิธีนี้ถ้าใครลองใช้แล้วแล้วมัน ไม่ได้นะแนะนำเลยน้ำกรด น้ำกรดนะ น้ำกรดแนะนำเลยน้ำกรดเนี่ย น้ำกรดแนะนำเลย ก่อนเคี่ย น้ำมาจากไหน เฉย กูก็ว่าเชี่ยน้ำ ว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลว่ะ เออ ซับน้ำดิ ซับน้ำซับน้ำซับน้ำเชื่อ จะบ้า บัวใส เจ้า ใครส่งหมอกูลงมาเกิดเนี่ย แต่กูต้องไปโทษและใครส่งสมองกูลงมาเกิด โอ้ยดูน้ำดิว่ามเลยเนี่ยควย บ้าสักจริง แปลว่าคลิปนี้ก็ทำไม่ได้ผลนะ ถามว่าอ้าวมึงทำไมมึงทำไม่ได้ผลวะ อ้าวพี่ทำไมพี่ทำไม่ได้ผลก็ ตอนแรกกูใช้น้ำเปล่าเลย ตอนที่กูทดลอง ตอนที่กูทดลองแรกๆอ่ะกูใช้น้ำเปล่าแต่นี่แม่ง ต้องใช้น้ำกรด โอ้ยทำไมตอนนั้นมันใช้ได้แล้วทำไมตอนนี้มันใช้ไม่ได้อ๋อกูรู้แล้ว นี่ รู้แหละ ไฟไม่พอ เนี่ยไฟไม่พอเพราะก่อนหน้านี้กูเอาไปทำไอ้เนี่ยเยอะมากเอาไปแบบเอาไปต่อเอาไปต้านไฟแบบ เอาไปทำไอ้เนี่ยแบบ คือแบบเอาไปทำอะไรวะ แบบเอาไปทำมอเตอร์เออเอาไปทำมอเตอร์เอาไปคีบมอเตอร์แต่ขอโทษนะพอดีไม่ได้อัดคลิปให้เอาไว้อะ เออแหละ ก่อนหน้านี้เอาไปคีบมอเตอร์เอาไปทำอะไรกับมอเตอร์เยอะมาก ซึ่งกำลังไฟมันน่าจะอ่อนแหละ ซึ่งถ้าใครสงสาร หรืออยากให้ทำก็ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะเออ เดี๋ยวถ้าหมื่นไลค์เดี๋ยวจะมาทำ นะ เออ เพราะตอนนี้ไม่มีตังค์เลยบ้าง มอไซค์ก็เพิ่งขาย นะเออ บาย